ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพการเทศน์มหาชาติประจำปี 2519 วัดบ้านรุน ตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์วันที่ 20-21 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลง และก็สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ทางช่องวินัยสุทธินะครับ กับช่อง YouTube นี่ วันนี้มาอยู่ที่วัด บ้านรุนนะครับตำบล บัวทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้มาติดตามนะครับหน่วยใหม่นะครับ หน่วยใหม่นะครับ แต่ก็นานแล้ว <laughs> ไม่มีทีมงานเลยไม่เห็นทีมงานที่งานไปไหนหมดล่ะ นะครับ ก็แต่ก็ ถ่ายลงเพจแล้ว ก็รู้ข้อมูลบางส่วนนะครับผม ก็จะเป็นหน่วยของนิวรุ่งทิวาภาพยนตร์นะครับอยู่ร้อยเอ็ดนะวันนี้ก็ มา จัดฉายนะครับ ภาพยนตร์ให้ พี่น้องชาวบ้านรุนนะครับ ได้ดูได้ชมนะครับ ในค่ำคืนนี้วันที่ 20 นะครับ ก็ทีมงาน ติดตั้งตั้งแต่เมื่อคืน วันนี้กะว่า จะมาถ่ายช่วงลงของฮะ ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับแต่ก็ต้องเห็นใจนะครับ ช่วงนี้ร้อน ทีมงานก็จะทำงานในช่วงกลางคืนนะครับผม เดี๋ยวตอนแรกเราก็มาชมมาดูใน ขุมกำลังนะครับของรุ่งทิวา นิวรุ่งทิวานะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็น Bostec นะครับ 3,600 RMS นะครับ อันนี้ 1 แท่น 2 แท่น 3 แท่น 4 แท่น แท่นสุดท้ายข้างบนก็จะเป็น Vortex นะ Vortex นะครับ 2,400 อันนี้นะครับผม ในส่วนข้างบนนะ ก็จะเป็น โอ้ตัวเล็กก็อ่านไม่ออก XL 402 แท่นนะครับ นี่
เอาบัตรนายก ได้ช่วยความ
ข้างบนก็จะเป็นมิก ดิจิตอลนะครับ XR 16 อะไร โอริงริกืออะไรเดี๋ยวโอ้อ่านไม่ออก <laughs> นะก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นใบไหม DBX นะครับ ที่เห็นก็ประมาณนี้นะใช้แค่นี้เองนะครับ power 1 2 3 4 5 6 7 อยู่ข้างบนนะครับ channel ละ3 channel ละ3ดอก น่าจะเป็น ขับบีด ถ้า channel ละ3ดอก มันเท่าไหร่9 9 2 18 9 2 18 3 3 9
การเปิดชีวิต
งง ไม่อยากจะ เอ่ยเลย <laughs> นะครับ
อย่าง กิจการ
channel ละ3นะ เดี๋ยวมาดูข้างหลังถ้า channel ละ3 channel ละ3การต่อ นะครับ นี่มั้ง channel ละ3 1 6ใช่ไหม1 2 3 1 2 3ใช้3แท่นบ่ นะครับ ถ้า channel ละ3ก็3แท่นนะ1 2 3แท่น นี่นะจะขับ เสียงกลางเห็นสายวิ่ง ขึ้น2เส้น นะ2เส้น2เส้นก็ ใช้1 2นะครับนี่ โอ้จริงด้วยแต่นี่ไม่ได้ใช้นะนี่ใช่ ข้างบนนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเสียงกลาง นะครับนี่ตามนี้ ก็เห็นสายวิ่งข้างบน2เลยประมาณนี้นะ ใช่นะครับ ถ้าผิดยังไงขออภัยนะ
ហើយព្រះពុទ្ធអង្គ
ทางด้านจอนะจอ16 เมตรนะครับของรุ่งทิวา
បង្កើត
จอ16
ថានឹង
โอ้ ใหญ่ครับ ข้างบนก็จะเป็นนิวรุ่งทิวาภาพยนตร์101นะครับระบบไฟก็ประมาณนี้นะครับ
តាំងនៅអូបី
ระบบไฟ นะฮะ1 2 3 4 5 5ชั้นด้วยกันนะครับเสา12 1 2 3 4 8 9 10 12นะครับจอ16เสา12เดี๋ยวไปดูใกล้ๆโครงจอ นี่โครงจอ โอ้โห นี่โครงจอ เดี๋ยวจอโค้งแค่ไหน โค้งนิดหนึ่งไหม นี่ โค้งประมาณนี้นะ อาจจะมีเอียงเล็กน้อยนะครับค้ำยันป้องกันเรียบร้อย เชือกหลัง5เส้นเชือกหน้า5เส้นเหล็กดึงเหล็กยันเหล็ก3เส้นนะครับตามนี้ข้างหน้าต่ำๆ2เส้น ปลอดภัยอยู่แล้ว ดูหลัง นี่ตามนี้เลย
ก็จะสามารถ
เดี๋ยวเรา โอ้สนุกสนานเลยสอยดาว เดี๋ยวคลิปท้ายๆจะถ่าย สอยดาวให้ดู เดี๋ยวมาดูนะครับตู้ส่วนตู้ ของ รุ่ง นิวรุ่งทิวาภาพยนตร์นะครับ ก็จะเป็นผีกระแทกหลังนะครับดอก18 นิ้วของ อะไร พี่นะครับถ้าไม่ผิดนะ18 นิ้วนะครับไม่ใช่21นะครับ ข้างนี้ก็ข้างละ9 ใบ 3 3 3 9
ดีใจด้วย
ต่อข้างหน้าเลยนะครับไม่ได้ต่อข้างหลังนะดูนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน
ครับดีใจด้วยครับ
เดี๋ยวว่าโกหกอีก อาศัย ต่อข้างหน้าเลยนี่สเปคคอนไม่มีมีอยู่แต่ไม่ได้ต่อนะครับ ต่อข้างหน้าเอานะครับ เดี๋ยวดูครับการต่อ
อย่าลืมชายทศมิตรด้วย
1 2 3ใช่ไหม
นิวฮอปทศมิตร มัวนะ
3 3 1 2 3อันนี้4 เส้น4 เส้น สายเข้า ซ้ายขวา2 เส้น สายออกซ้ายขวา3 เส้นนับง่ายๆนะ
ระวังเลยเยอะเลยนะ
นับง่ายๆเลยนะครับใช่ไหม นี่แหละใช่ใช่ คู่หนึ่งก็ อันนี้1 ดอก
เขาบอกว่า
2 ดอก3 ดอกแน่ตามนี้ฮะ channel ละ3ตู้3 ดอกนะ ใช้ power กี่ตัว3 ตัวนะ ใช้ power 3 ตัว นะ power 3 ตัว ถ้าไม่ผิดนะครับ1 2 3 3 ตัว ส่วนเสียงแหลมก็ใช้ power 2 ตัวนะครับดู อันนี้ channel ละ2เลยนี่นะนี่สายนี้นี่ channel ละ2นี่ นะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับ วันนี้ก็รวมๆนะครับ9 2 18ฝั่งโน้นก็9 ใบข้างนี้ก็9 ใบนะครับ เป็นหน่วยที่ ไม่ใช่หน่วยใหม่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ออกงานนะฮะ เจ้าของก็จะขาย เกี่ยวกับโปรเจคเตอร์นะครับ ในนามของวัชระ กระเชนรำนะ คุณอยู่นะ
พี่น้องของเรา
นี่ฝั่งนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับผมการต่อนะฮะ หนึ่ง power 2 power 3 power นะ นี่รถหน่วยนะฮะรถหน่วยนี่ใช้รถ10 ล้อเลย
เจ้าหน้าที่ยังไม่รู้เลยอยู่ตรงไหนอ่ะ
รถหน่วย โอ้โห ขนทุกอย่างนะ ดูการบานของ ฝาข้างอะ ใช้งาน เยี่ยมเลย ทีมงานนะ หายหมดเลย สงสัยไปกินไก่ <laughs> ว่าจะไปเอา กล้องอีกตัวมา กลับมาหายหมดเลย ตายแล้ว ไม่รู้จะคุยกับใครก็ถ่ายคุยคนเดียวอย่างนี้แหละ <laughs> ชอบคุย แบบนี้ นี่ครับโดยรวมนะครับผม เครื่องฉายก็ไม่เห็นเห็นก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูสอยดาว ฝั่งโน้นเนาะ เดี๋ยวไปเอาเงินมาจับสอยดาวก่อนนะครับ ปัจจัย <laughs> ไป เดี๋ยวเรา ไปจับสอยดาวซะหน่อย พามาดูรูปปั้นนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหน้าสองตน อยู่ในวัดรุ่นรัฐวันรุ่นนะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงนี้นะ
ใครสอนให้ทำเนี่ย
มีช้างสองเชือกนะครับ ประจำนะครับบันไดข้างก็จะเป็นพญานาค ห้าหัวห้าเศียร วันนี้น้ำตก นะครับ สวยครับบานน้ำตกเนี่ย อันนี้
ขอบคุณพี่สาวพี่ชายด้วยกันนะครับที่เดินทางมาทำบุญแล้วก็ได้มาสอยดาวด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ก็ดาวอยู่ฝั่งโน้นนะ
อัมพรคุณยังไม่พอใจเหรอ สวัสดีน้องสาวด้วยครับน้องสาวบอกว่าข้องใจอยากได้วัวไปเลี้ยง
ช้างสองเชือก เดี๋ยว เมื่อกี้มาจากห้องครัวนู่นนะ กินข้าวเสร็จ <laughs> กองทัพต้องอิ่มก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปจับสอยดาวนะครับ
ตอนนี้ของรางวัลเหลือเยอะมากครับผมแล้วแต่ครับว้าวดีใจด้วยครับได้ที่นอนใหม่
สอยดาวอยู่ฝั่งโน้นนะ เมื่อเช้าคนอยากเยอะอะ สายคนน้อย เดี๋ยวลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลดูหน่อยว่าจะได้อะไร ไม่รู้รางวัลใหญ่เยอะไหม ส่วนมากจับรางวัลไม่ค่อยโชคดีอ่ะ แต่มาเห็นเขาจับก็ เอาอยู่ เดี๋ยว เขาได้ก็อยากได้
อ้าว
นี่ได้แล้ว เราไปเสี่ยงโชคดู ว่าจะได้ไหม นี่รางวัลใหญ่โอ้รางวัลหนึ่งตัวหนึ่งตัว แต่จับตอนนี้น่าจะไม่ได้หรอกครับวัว <laughs> เขายังไม่ใส่หรอกแต่เราก็เสี่ยงโชคดู
ขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะ
รางวัลใหญ่เดี๋ยว เอาไหนดีเนาะรางวัลใหญ่ มันจะน่าจะอยู่ไกลๆนะ
สวัสดี creator ด้วยกันนะพี่เสื้อขาวนะ creator วันนี้ ติดตามช่องได้ของแกได้นะ
นี่
วันนี้ จำลองบรรยากาศแบบ บ้านๆนะ
โอ้หลายมันเยอะเยอะเกินนะ สงสัยรางวัลใหญ่อะ
เกี่ยวได้ไหมอ่ะ
นี่
ถ้าเกี่ยวไม่ได้
เดี๋ยว นี่เอาไกลๆหน่อย
เกี่ยวใจคนอื่นก็ได้
อ๋อ
ขอบคุณพี่ซี creator ครับ
นี่
ไปให้เขาแกะด้านนู้นเลยนะคะขอให้ได้รางวัลใหญ่นะคะ
นี่ รางวัลใหญ่ได้แน่นอน <laughs> เดี๋ยวได้อะไรก็ได้ก็ช่างเนาะ แต่เขาไม่รู้ว่า นี่ เดี๋ยวลุ้นนะรอลุ้นนะ โอ้ฉีกบัตรไปแล้ว
สวัสดีคุณแม่ด้วยครับดูแลคุณแม่ด้วยนะ
ทั่วไป เขาเรียกว่าอะไรทั่วไปนะไม่รู้นะทั่วไป
ของทั่วไปค่ะ
โอ้ทั่วไปอันนี้ก็ทั่วไป
อันนี้ยาว
ทั่วไป
ทั่วไป
<laughs> ทั่วไป
ทั่วไปค่ะ
ทั่วไปเขาว่าทั่วไป เดี๋ยวเราก่อนเขาจะให้อะไรทั่วไป ส่งกันนะ ครับผม ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ทั่วไปอะได้แล้ว นะครับ เดี๋ยว จับรางวัลแล้วก็ถึงเวลาที่จะกลับบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวไปหารถก่อน
ขออนุญาตดูแลคุณแม่ด้วยเลยกันนะครับ
นะครับ วันนี้มาวัดบ้านรุนครับ
มีมาบอกว่าข้องใจอยากได้อีกนะมีเจออีก
นะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับผู้ติดตามทุกคนที่
ข้องใจอยากได้เจอ
เอามาชมนะครับกับชมช่อง YouTube กับวินัยสุทธินะครับผม วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ทีมงานหายไปไหนหมดดอก <laughs> เลยอยู่คนเดียว รุ่งทิวา นิวรุ่งทิวาภาพยนตร์นะครับ หยับเลยนี่ถ้ามาสายกว่านี้ไม่มีคนหรอก นะครับ แต่มาช่วงนี้ก็ไม่มีคนอ่ะทีมงานหายไปไหนหมด นะครับอ่ะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณ นะครับ FC ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับทางช่อง วินัยสุทธินะครับ ก็ รอติดตามนะครับผลงาน หน่วยหนัง นะครับ ทุกหน่วยนะครับ ที่ไปถ่ายจะลงให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เดี๋ยวเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผมสวัสดีครับ